ยุงข้าว ไปไหนคะ
ขึ้นไปข้างบน
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่ไหนล่ะ
ที่นี่ ฮะ
ขึ้นไป ขึ้นไม่ได้
อะไรเงี้ยไปลง YouTube มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เพลงแกมมี่จ๋าเลย
เอาเดินลูก
รอล่มเลยค่ะ อากาศเป็นไงคะ
ร้อน
อากาศเป็นไงคะลูก
อุ้ยฟ้าแลบ นู่น
กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพเป็นโบราณสถานแห่งชาติ ลงวันที่ แปด มีนาคมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
ไม่มีอะไร
และในปีพศ
เห็นยัง
สองพัน
เห็นยัง
เห็นยัง
ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อนนะดิ
โบราณศรีเทพก็ได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ
หินมันร้อน อึ๊บ เห็นยัง
ภายใต้การบริหารจัดการในรูปแบบอุทยานประวัติศาสตร์
มีห้องน้ำด้วยไหม
ข้อที่สี่ ภายในพื้นที่บริเวณเขตเมืองโบราณ
อากาศมันร้อน
สร้างขึ้น
ก็จะออก